บทที่ 5 กว่าจะเป็นโจร จากป่าภาคเหนือโจรตีตั๋วยาวลงไปภาคใต้ไปหาพี่ชาย และใช้ชีวิตอยู่ในป่ายางพารา อำเภอเบตง จังหวัดยะลา เป็นเวลา1 ปีเต็ม ที่นี่เขาแทบไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเอง ความอับชื้นแห่งเมืองฝนแปดแดดสี่ ความชุกชุมของเหล่ายุงสวนยาง ล้วนเป็นบรรยากาศไม่พึงปรารถนาสำหรับโจร เขาล่ำลาพี่ชายปลายหน้าสู่กรุงเทพ เมืองที่เขาเคยเบื่อหน่ายอย่างเหลือทน ใจมันไม่นิ่ง บางครั้งมันก็คิดถึงเพื่อน อยากกลับไปหาเงินให้ได้มากๆก่อน จึงจะกลับมาอยู่บ้าน โจรทำงานในโรงแรม เสิร์ฟอาหาร ทำความสะอาดห้อง และอีกหลายๆอย่าง ไม่เท่าไรเขาก็เริ่มรู้สึกระอากับงานที่ทำ มองไม่เห็นหนทางให้กับชีวิต เขาจึงกลับไปอยู่บ้าน ทำนา หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินอย่างบรรพบุรุษ ผมรู้สึกว่าผมมีนิสัยในการหนี ชอบหนี พอมันร้อนก็หนีเข้าร่ม โจรรู้สึกว่าแดดที่นี่มันร้อนเกินไปสำหรับเขา กรุงเทพน่าจะเป็นที่ไปหลบแดด แต่ที่นี่ก็แออัด อยู่ห้องเล็กเท่ารูหนู กินอยู่อดๆอยากๆ ทำงานแทบตาย แต่ชีวิตกลับไร้ความหมาย พอมาเจอสภาพเดิม ความรู้สึกต้องการอิสระก็กลับมาอีก เขาเดินบนเส้นทางแห่งความสับสนระหว่างบ้านและกรุงเทพกว่า 5-6 ครั้ง เป็นเวลาหลายปีติดต่อกัน เหนืออื่นใด สิ่งที่โจรอยากจะหนีด้วยเช่นกัน ก็คือความปรวนแปรในจิตใจ ทำให้โจรตัดสินใจเผชิญหน้ากับตัวเองอีกครั้ง ในที่สุดตัดสินใจว่ากลับไม่ต้องมาอีก ถ้ามันจะตายอยู่บ้านก็ให้มันตายไปเลย กระแตแต้แวดขับเสียงสำเนียงกังวานประหนึ่งคำต้อนรับของเพื่อนเก่าจากราวป่า โจรใช้เวลาวันละ 30 นาทีปลูกผัก รดน้ำผัก อาจจะมีบ้างบางวันที่ต้องเตรียมแปลง ถอนหญ้า ไปหาปุ๋ยขี้ควายมาใส่แปลงผัก แต่ก็เป็นเวลาไม่มากนัก จนพบว่าเขาใช้เวลาปลูกผักเพียงน้อยนิด แต่สามารถเลี้ยงดูคนในครอบครัวได้ถึง 6 คน ที่เหลือก็รอทำนาเพียงปีละ 2 เดือน ไปปลูกผักกินเอง ปลูกบ้านอยู่เอง ก็พบว่าชีวิตมันเบาสบาย ทำไมเราหนีไปอยู่เสียตั้งไกล เลิกโรงเรียนแล้วก็มาหากูด้วยสู กูสิพาไปเที่ยว โจรนัดแนะเด็กๆในละแวกบ้าน ตกเย็นหลังเลิกเรียน เด็กน้อยในหมู่บ้านปั่นจักรยานเรียงรายลัดเลาะมาตามทุ่งนา สู่กระท่อมกลางทุ่งของอ้ายโจร แล้วร่วมกันออกเดินทางไปตามท้องนา หนองนา ลำห้วย จับปลา เก็บผักมาปรุงอาหาร กินกันอิ่มหน้าสำราญ แล้วเล่านิทานใต้แสงจันทร์ บางคราวก็เล่นดนตรี มีกีตาร์ให้ท่วงทำนองผสมคำร้อง จากสมาชิกทั้งน้อยและใหญ่อย่างไอ้โจน โจนพบว่าชีวิตที่ยโสธรทำให้เขามีเวลามาก มากเกินกว่าที่จะหยุดพลังความสนุกสนานระหว่างเด็กๆกับเขาได้ ไม่นานเรื่องราวการรวมตัวของเด็กน้อยหาปลากับไอ้โจรก็กลายเป็นกลุ่มเยาวชนที่มีสมาชิกจากหมู่บ้านอื่นๆมาร่วมด้วย เขาเริ่มสอนภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ ทำห้องสมุด ตั้งกลุ่มสารพันยะ ตั้งวงดนตรี ฝึกทำอาหาร โจนบอกว่าสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เด็กๆเรียนรู้การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และรู้จักช่วยเหลือตัวเอง ซึ่งโรงเรียนไม่ได้สอนทักษะชีวิตเหล่านี้เลย โจนมีโอกาสได้รู้จักกับอาสมวงสนิทคลอง 15 ซึ่งทางอาสมก็ร่วมบริจาคหนังสือให้ห้องสมุด และเชิญเด็กๆไปขับร้องสารพันยะอยู่บ่อยครั้ง ขณะเดียวกันกลุ่มนักดนตรีก็เป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้น มีวงน้อยๆไว้คอยออกงานตามใจอยาก เขาอยากแสดงเราก็หาเรื่องจัดงานให้เขา จัดในหมู่บ้าน งานวาเลนไทน์ก็จัด งานวันลอยกระทงก็จัด งานออกพรรษาก็จัด งานอะไรก็ได้ ขอให้มีเหตุผลให้จัด ขอให้ได้ตั้งเวที ช่วงนั้นก็เริ่มออกหาเงิน ขอเงินสอสอ ขอนั่นขอนี่มาได้ มาครั้งละ 2,000 เราก็พอได้เช่าเครื่องไฟ เช่าอะไรไป เขาและเด็กๆร่วมทำกิจกรรมมากมายหลากหลาย แต่เขาไม่เคยรู้ว่านี่คืองานเยาวชน เขาแค่มาเล่นกับเด็กก็เท่านั้นเอง ทำเล่นเฉยๆ เพราะเด็กๆมันไม่มีอะไรทำ เวลาว่างๆเขาก็ไปนั่งเฝ้าจอทีวี ก็เลยคิดว่าหาอะไรเล่นกับเด็กๆน่าจะดี ก็พาทำ ต่อมาก็พาเด็กๆขายก๋วยเตี๋ยว ขายข้าวต้ม คนก็บอกว่า โอ้ มันบ้าไปใหญ่แล้วนะพวกนี้ เพราะคนไม่เคยขายของกันนะที่นั่น กิจกรรมในนามห้องสมุดมากขึ้น เด็กก็เริ่มมากขึ้น มีกิจกรรมจากคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนมาร่วม พาไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ ยิ่งตอกย้ำความรู้สึกคนในชุมชนว่า พวกเขาท่าจะบ้าจริงๆ ขณะเดียวกันจนได้มีโอกาสรู้จักกับมะลิ สาวชาวสหรัฐอเมริกา เธอเป็นอาสาสมัครที่อาสมวงสนิท ทั้งสองพบกันครั้งแรกที่อาสมวงสนิท และพบกันอีกหลายครั้งต่อมา กระทั่งมะลิแสดงความจำนงว่า เธอชื่นชอบชีวิตแบบนี้ และขอใช้ชีวิตร่วมกันในวันที่โจนอายุครบ 30 ปี โจนไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้ เขาคิดเหมือนคนทั่วไป ถึงวัยก็อยากแต่งงาน แต่ความอาย ไม่กล้า ชักพาให้ชีวิตห่างไกลจากสตรีเพศเรื่อยมา เขาพามะลิไปจดทะเบียน และวางเฉยกับพิธีกรรมอื่นใด ทั้งคู่ร่วมกันปลูกผักทำสวนวันละ 30 นาที ได้เพียง1 ปีมะลิก็รู้สึกเหงา ซึม เธอจึงขอกลับไปเรียนการนวดที่บ้าน โจนตามภรรยาไปอยู่ที่รัฐโอเรกอน สหรัฐอเมริกา 2 ปี ที่นั่นโจนทำงานร้านอาหาร ใช้เวลาว่างปลูกผักกินเองในพื้นที่เช่าแปลงเล็กๆ ซึ่งเขาบอกว่าคุ้มมาก เพราะถ้าเขาซื้อผักจะต้องใช้เงินจำนวนมากโข โจนเองไม่ได้ชื่นชอบชีวิตที่ต้องทำงานอยู่ในระบบรอรับเงินเดือนอย่างเดียวเลยสักนิด นั่นทำให้เขาหวนคิดถึงความสุขกลางทุ่งนาป่าผัก แต่ก็ไม่ปริปากพูดอะไร พยายามเอาใจเขามาใส่ใจเรา เพราะตระหนักเสมอว่า ตนจะต้องประคับประคองชีวิตครอบครัวไปให้ได้
ก่อนกลับบ้านเมืองไทย1 เดือน โจนกับมะลิออกท่องเที่ยวไปตามเมืองต่างๆ กว่า 4 รัฐ พวกเขาปั่นจักรยานจากรัฐยูทาห์ถึงแคลิฟอร์เนีย ระหว่างทางในรัฐนิวเม็กซิโก ท่ามกลางไอแดดร้อนระอุจากทะเลทราย โจนหลบเข้าไปท่องเที่ยวในหมู่บ้านเผ่าปวยโบลของชาวอินเดียนแดง เผ่าปวยโบลเป็นบ้านรูปสี่เหลี่ยม ลักษณะเหมือนกล่องซ้อนกัน 4 ชั้น บ้านโบราณนี้อายุกว่า 2,000 ปี แม้เจ้าของบ้านเองก็ไม่รู้วิธีการก่อสร้าง ในบ้านเย็นสบายมาก ทั้งที่อากาศภายนอกร้อน และที่สำคัญบ้านนี้ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีเครื่องปรับอากาศ ไม่มีน้ำประปา แอบแกะผนังดูก็เห็นว่ามีแต่หญ้ากับดิน รู้ว่าบ้านนี้ทำจากดิน โอ้โห วิเศษจัง เพราะบ้านที่ยโสธรร้อนมาก โจนทดลองทำบ้านดินด้วยข้อมูลจากเอกสารเพียงน้อยนิด และเรียนผิดเรียนถูกด้วยตัวเอง เขาใช้เวลาช่วงเช้าวันละ 2 ชั่วโมงทำอิฐได้ 60-70 ก้อน เวลาผ่านไป 3 เดือน ได้บ้านมา 1 หลัง รูปตัวที มี 3 ห้อง เป็นบ้านที่เขารู้สึกว่ามั่นคงกว่าบ้านปูนหลังละหลายแสน และค้นพบว่าการจะมีบ้านสักหลังมันง่ายจัง แต่คนเรากลับต้องเก็บเงิน 5-6 ปี เพื่อที่จะได้บ้านขี้เหร่มา 1 หลัง หลังจากนั้นเขาก็สนุกกับการสร้างบ้านหลังที่ 2 และ 3 ตามมา ระหว่างนี้โจนผันตัวมาทำงานกับกลุ่มผู้ใหญ่ ตั้งกลุ่มเกษตรอินทรีย์ตามแนวทางฟุกุโอกะขึ้นมา แต่ไม่สามารถหาสมาชิกได้ เลยลองตั้งกลุ่มผลิตแชมพูขึ้นมา มีสมาชิก 25 คน ร่วมกันสร้างร้านค้าด้วยดิน จนสำเร็จสวยงาม หลังใช้ชีวิตในรูปแบบที่เธอปรารถนากับโจรมากว่า 7 ปี มะลิขอแยกทาง กลับไปอยู่สหรัฐอเมริกา โจรกลับมาเป็นโสดอีกครั้ง ประกายแดดกระทบก้อนดินสีแดงอิฐ โจรย่ำเท้าไปบนรอยแยกของโคลนตม เขากำลังก้มหน้าทำบ้านดิน